สวัสดีครับ เคยคิดกันเล่น ๆ ไหมครับว่า ถ้าเรามีเงินแค่10,000เดียวเนี่ย จะปั้นแบรนด์เสื้อผ้าใหม่ ๆ ให้คนรู้จักได้จริงเหรอ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแผนการตลาดแบบ step by step กันเลย ที่จะเปลี่ยนงบหลักหมื่นให้กลายเป็นแบรนด์ที่คนต้องหันมามอง ไปดูกันครับ
คำถามนี้เนี่ยนะครับ น่าจะเป็นสิ่งที่เจ้าของธุรกิจมือใหม่หลายคนคิดอยู่ในใจเลยใช่ไหมครับ คือความฝันมันใหญ่มาก แต่เงินในกระเป๋ามันมีจำกัด แล้วจะไปต่อยังไงดีล่ะ ไม่ต้องห่วงเลยครับ เพราะว่าวันนี้เรามีแผนที่เป็นรูปธรรมมากๆ มาให้ดูกัน
โอเคครับ แผนของเราวันนี้แบ่งง่ายๆ เป็น 4 ส่วนนะครับ เริ่มจากการวาง game plan ทั้งหมดก่อน จากนั้น 2 สัปดาห์แรกเราจะเน้นสร้างการจดจำ พอเข้า 2 สัปดาห์หลัง เราจะลุยปิดการขายกัน แล้วก็ปิดท้ายด้วยการมาดูว่าเราจะจัดสรรงบยังไงให้ฉลาดที่สุด
เอาละครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย ทุกแผนการตลาดที่ดีเนี่ยมันต้องเริ่มจากการตั้งเป้าให้ชัด แล้วก็ต้องรู้ก่อนว่า เรากำลังจะคุยกับใครกันแน่ นี่คือหัวใจสำคัญเลยนะ คือการวางรากฐานให้แน่นครับ
จุดที่สำคัญมาก ๆ ของแผนนี้ก็คือ การกำหนดกลุ่มเป้าหมายให้ชัดเจน แบบนี้แหละครับ เราไม่ได้พยายามจะขายของให้คนทั้งโลกนะ แต่เราเลือกที่จะเจาะจงไปเลยที่กลุ่มนักเรียน นักศึกษา แล้วก็วัยเริ่มทำงานในกรุงเทพ พอเรารู้ว่าลูกค้าคือใครเนี่ย ทุกอย่างที่เราจะสื่อสารออกไป มันก็จะตรงเป้าเป๊ะๆ แล้วก็ไม่เสียงบไปฟรีๆด้วย
และนี่คือ 3 เป้าหมายหลักของแคมเปญนี้ครับ พูดง่ายๆก็คือเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราจะจ่ายไปเนี่ย จะต้องตอบโจทย์ 3 ข้อนี้ให้ได้ คือ 1. ทำให้คนรู้จักแบรนด์เรา 2. ขายของได้ และ 3. เพิ่มฐานแฟนคลับในโซเชียลมีเดียของเรา
มาครับ เข้าสู่ช่วงครึ่งเดือนแรกกันเลย ช่วงเวลานี้เราจะโฟกัสไปที่การทำให้คนเห็นแบรนด์ของเราให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็เริ่มสร้างบทสนทนาเล็กๆ น้อยๆกับพวกเขา
สำหรับ 2 สัปดาห์แรกนี้ เราจะแบ่งงบมาใช้ครึ่งหนึ่งก่อนเลยครับ ก็คือ 5,000 บาท เป็นการลงทุนเพื่อสร้าง first impression หรือความประทับใจแรกให้ได้
เป้าหมายของ 2 สัปดาห์นี้จะต่างกันชัดเจนเลยนะครับ สัปดาห์แรกสุดเลยคือ ให้ทำให้คนเห็นเราเยอะๆก่อน ให้รู้จักชื่อแบรนด์เราก่อน ส่วนสัปดาห์ที่ 2 เราจะขยับไปเน้นการสร้างปฏิสัมพันธ์กับคนที่เริ่มเห็นเราแล้ว ให้เขาเริ่มมาไลค์มาคอมเมนต์กัน
ในสัปดาห์แรก เราจะใช้เงินยิง ad บน Facebook กับ Instagram เพื่อเปิดตัวคอลเลกชันเลย ให้คนเห็นภาพสินค้าสวยๆ วิดีโอสั้นๆ ส่วนใน TikTok เนี่ย เราจะเน้นทำคอนเทนต์เองแบบไม่เสียเงินครับ เป็นพวกคลิป Mix and Match เสื้อผ้าสนุกๆ ใช้เพลงฮิตๆ ให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของกลุ่มเป้าหมาย
พอเข้าสัปดาห์ที่ 2 เราจะปรับกลยุทธ์นิดหน่อยครับ เราจะเริ่มเอาเสียงจากลูกค้าจริง ๆ มาใช้ อย่างเช่นการ boost post ที่เป็นรีวิวเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ ส่วนใน TikTok ก็จะเน้นทำคอนเทนต์ที่ได้คุยกับคนดูมากขึ้น อย่างการทำ Q&A ตอบคำถามเรื่องไซส์ เรื่องเนื้อผ้าอะไรแบบนี้
เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญของช่วง 2 สัปดาห์แรกก็คือเรื่องนี้เลยครับ เราต้องใจเย็นๆ อย่าเพิ่งรีบขายของ แต่ต้องทำให้คนรู้จักและรู้สึกดีกับแบรนด์ของเราก่อน นี่คือการลงทุนระยะยาวที่สำคัญมากครับ
เอาละครับ มาถึงครึ่งเดือนหลังกันแล้ว หลังจากที่เราปูทางมาอย่างดี ตอนนี้ถึงเวลาเปลี่ยนความสนใจทั้งหมดที่สร้างมา ให้กลายเป็นยอดขายจริง ๆ สักที งบประมาณสำหรับ 2 สัปดาห์สุดท้ายนี้ก็คือ 5,000 บาทก้อนที่เหลือครับ เราจะใช้เงินก้อนนี้แบบเข้มข้นเลยเพื่อปิดการขายให้ได้มากที่สุด เป้าหมายใน 2 สัปดาห์สุดท้ายนี้จะเน้นเรื่องการขายแบบเต็มๆเลยครับ สัปดาห์ที่ 3 เนี่ยเราจะโฟกัสที่การทำให้คนคลิกเพื่อซื้อให้ได้มากที่สุด ส่วนสัปดาห์ที่ 4 คือการต่อยอดครับ คือการดึงคนที่ซื้อไปแล้วให้กลับมา หรือกระตุ้นคนที่ยังลังเลอยู่ให้ตัดสินใจซื้อให้ได้
สำหรับสัปดาห์ที่ 3 เราจะใช้กลยุทธ์ที่ตรงไปตรงมามากขึ้นครับ คือยิงแอดที่นำคนเข้ามาคุยใน Line หรือ Inbox เพื่อปิดการขายโดยตรงเลย แล้วก็ต้องมีโปรโมชั่นดึงดูดใจด้วย ส่วนใน TikTok ก็จะเริ่มพูดถึงสินค้าขายดีแบบเจาะลึก แล้วก็ชี้ช่องทางการสั่งซื้อแบบชัดๆ ไปเลย
และในสัปดาห์สุดท้ายเราจะใช้เทคนิคที่เรียกว่า retargeting ครับ มันก็คือการส่งโฆษณาไปหาคนที่เคยมีปฏิสัมพันธ์กับเราแล้ว แต่ยังไม่ได้ซื้อเพื่อย้ำเตือนเขาอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับสร้างความน่าเชื่อถือใน TikTok ด้วยการโชว์รีวิวจริง ๆ จากลูกค้า แล้วก็สร้างชุมชนของแบรนด์เราให้แข็งแกร่งขึ้น มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วครับ เราจะมาสรุปภาพรวมทั้งหมดให้เห็นกันชัดๆ ไปเลยว่า เงิน 10,000 บาทเนี่ย มันถูกแบ่งไปใช้อะไรยังไงบ้าง ตลอดทั้งเดือน
ถ้าดูจากชาร์ตจะเห็นเลยครับว่าจังหวะการใช้งบของเราเนี่ยมันจะหนักในช่วงเริ่มต้น คือสัปดาห์ที่ 1 เพื่อสร้างการรับรู้ให้ได้มากที่สุด แล้วก็จะไปหนักอีกทีตอนสัปดาห์ที่ 3 เพื่อกระตุ้นการซื้อ จากนั้นก็จะผ่อนลงหน่อยในช่วงสร้างการมีส่วนร่วมกับรักษาฐานลูกค้า ซึ่งเป็นการจัดสรรงบที่ฉลาดและมีกลยุทธ์มากครับ
ตารางนี้คือสรุปให้เห็นภาพสุดท้ายเลยครับ จะเห็นว่าเงิน 10,000 บาททั้งหมดเนี่ยถูกทุ่มไปที่การยิงแอดบน Facebook กับ Instagram อ้าว แล้วคำถามก็คือทำไมงบของ TikTok ถึงเป็นศูนย์ล่ะครับ
และนี่คือคำตอบครับ มันอยู่ในคำว่า sweat equity หรือถ้าแปลเป็นไทยง่ายๆ ก็คือการลงทุนด้วยแรง หรือเหงื่อแทนเงินนั่นเองครับ แผนนี้กำลังบอกเราว่า เราไม่จำเป็นต้องใช้เงินเสมอไป แต่เราสามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์ เวลาและความพยายามของเราในการทำคอนเทนต์ดีๆบน TikTok ให้มันปังขึ้นมาได้ ซึ่งนี่คืออาวุธลับที่ทรงพลังที่สุดเลยนะครับสำหรับแบรนด์ใหม่ที่งบจำกัด
และนี่คือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้เลยครับ การวางกลยุทธ์แบบแบ่งเฟส มีเป้าหมายที่ชัดเจนในแต่ละช่วงเวลา มันจะช่วยเปลี่ยนงบประมาณที่ดูเหมือนจะน้อย ให้กลายเป็นการลงทุนที่ฉลาดและเห็นผลได้จริงทำให้เงินทุกบาททุกสตางค์ถูกใช้อย่างคุ้มค่าที่สุดครับ สุดท้ายนี้ลองเอาโมเดลการตลาด 4 สัปดาห์นี้ไปลองปรับใช้กันดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกับไอเดียไหนโปรเจกต์อะไรก็ตาม ไม่แน่ว่านี่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่ความสำเร็จที่คาดไม่ถึงก็ได้ครับ